สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเปิดกล่องเคราฤาษีนะคะ พี่สั่งมาครึ่งกิโลค่ะ แปดสิบบาท อันนี้พี่สั่งรอบสองแล้วนะคะเพื่อนๆ รอบแรก เจ็ดสิบบาทค่ะเพื่อนๆ เวลาส่งก็ไม่นานนี่มาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะ ครึ่งกิโลเยอะมาก เยอะมากๆเลยค่ะ อัดมาเต็มเลย แล้วนี่พี่ก็สั่งอีกร้านหนึ่งนะคะ หนึ่งกิโล ร้านนี้ก็ดีค่ะ แต่ว่าอีกร้านหนึ่งพี่ได้ลดราคาค่ะ ดูดิเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวพี่จะร้อยนะคะ พี่จะแช่ พี่จะแช่ เอ็ม ร้อย แล้วพี่ก็จะดูเส้นไหนที่มันดำหรืออะไร พี่ก็จะออก เนี่ยเคราฤาษีพี่เยอะมากเลย ซื้อมาเติมเพื่อนๆให้หลอกยาวอ่ะ ช่วงเนี้ยเขาเพิ่งจะดีเพราะว่านกไม่เอาไป ตัดสินใจซื้อตะข่ายล้อมหน้าบ้านชายคาล้อมรอบเลยทีนี้สบายเลยนกมาไม่ได้นี่ดูเพื่อนๆเยอะมาก นี่ ครึ่งกิโล